นี่นะเอายังสบายดีไหมอีกป้าของกิน
อืม อืม ไข่มด
ขายหมดแต่เมื่อนั้นแล้ว
หมดไข่
โดย
อ่าบ่ได้บุเด้อบ่
บ่ใส่เย็นตู้ตู้ฮ้อน
อืม
เวียกที่เห็นได้ยินเพิ่นเว้าเว้าอยู่
บ่ ถ้าสีแท้มันบ่อยากคิ้วเนาะจะว่าบ่
จังว่าเด้อ
หึหรือว่ามันคนละแบบบ่ แต่เก่าสีนี่ปู้คิ้วแท้ๆเด้
นี่ก็คิ้วอยู่นี่แหละ
บ่บ่บ่มัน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 คิ้วไปแบบหนึ่งหั้นนะอันนี้มันแบบบ่ธรรมดา มันเหม็นอับๆซื่อๆอันนี้ เจ้าก็บ่ใส่อันผ้าปิดปากเนาะเจ้าก็
ใส่มันฮ้อน
อืมฮ้อนเนาะบ่เคยใส่เนาะมนมัด
แม่น ใส่มันมักกันอยู่ในโฮมบ่อยากใส่ดอก
อืม กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลบ้านป่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยผมพอสาวนวลวันนี้เนาะทางสาวนวลก็เดินทางมาหาทางน้องส้มโอ อ่าทางสร้างเพิ่นก็เมื่อวานนี้เพิ่นก็ให้คำตอบแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นก็ว่าสิมาทาสีให้ทางน้องส้มโออ่ามื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ย อ่าทางสาวนวลก็โอ้ยมาสวยพอสมควรเนาะเพราะว่าข้างเฮือนทางสนวนก็มีบุญพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าบุญแจกเนาะที่ว่าคนเสียชีวิตตั้งแต่ สองสามปีขึ้นหลังพ่อพี่อ่าพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าที่เพิ่น เสียชีวิตแบบ กะทันหันเนาะแบบว่าผูกคอตายหั้นแหละเนาะ ครบรอบสามปีปลายเพิ่นก็ได้เฮ็ดบุญพ่อพี่น้องเอ้ย ทางสนวนก็เลยแต่งให้ทางน้องกวักเพิ่นไปโมไปทานำเนาะเพราะว่าทางสนวนก็เพื่อเมื่อนี่ก็โอ้ยคายคำลงแรง ก็เลยให้ทางน้องกวักเพิ่นไปโมบุญ นำเจ้าภาพเพิ่นเนาะโดย อ่ะจังไดบ่เว้าหลายใหญ่ห้างเนาะพี่พี่น้องเนาะ อ่าทางสนวนก็สิเอา อ่าซี้นหมูสองโลกว่า ให้ทางน้องส้มโอเนาะอ่าจุดประสงค์ของทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำมาพี่พี่น้องเอ้ย อาจังไดก่อนอื่นก็ทางสนวนก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางเพิ่นเด้อที่ให้ทางสนวนเป็นสะพานบุญให้ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มี โรคภัยไข้เจ็บก็อย่ามาใกล้มาทัดเนาะขอให้หลีกให้พ้นผ่านจากเพิ่น มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอ่าในครอบครัวของเพิ่นเนาะสาธุพี่น้องเอ้ย อาจังไดพุ่นละเข้าไปหาทางน้องส้มโอเพิ่นเลยเนาะโดย ปาโต เฮ็ดหยังกินเด้ โอ้กินข้าวเลย
โดย
อืมเนี่ยก็กินข้าวเคาะข้าวเคียงของแท้นี่ ชิ้นหยังนี่
ที่หมูแต่มื้อนั้นเด้
เอาสบายดี อ้าวลืมหอดสบายดี
กินข้าวเด้อ นั่นแหละ
ผู้นั้นเด้สบายดี เอฟ ซี ได้บ่
สบายดีนะเอายังสบายดีมาอีกป้าของกิน
อืม อืมไข่หมด
ขายหมดแต่มื้อนั้นแล้ว
หมดไข่
โดย
อ่าบ่ได้บุได้บ่
บ่ใส่เย็นตู้ ตู้ฮ้อน
อืม
ไปเอา
ช่างได้กินนะบ่
แต่งแล้วบอกเพิ่นแล้ว
โอ
จะน้องไปสิถากินข้าว
้
บอกเพิ่นเด้อว่า
อืม
ได้ไข่มดแดงจงให้มันนวล
โอ้ยอ่ะ
ใจ ใจ
ยังนะสมโอ ชิ้นพานคือชิ้นเลน
สีหมู
ชิ้นหมูเอ่อสองโลเด้อ
บ่สิหมู โดย
สองโลกว่าพุ่นละ ชิ้นหมู เอามาไว้เฮ็ด กินเฮ็ดอยู่เลี้ยงช้างนำ
โดย
อืม
เอา เอา มันบ่ทันได้บ่ เอากินนี่แหละ
อืมแบ่งส่วน
เออแม่ชวนกินอันนี้ก็ได้พอแล้ว
แบ่งส่วนแบ่งส่วน
อย่ายำแห้งได้หลากหลาย
สามเพิ่นเฮ็ดจักคนนี่นะ
คนเดียว
โอ้เพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นบ่
โดย
เออ หวยสโรงหยังเนาะทางนั้นเนาะ หรือให้สมโอพรย้อนไปลอกเนาะสมโอ
แต่เก่าอยู่นี่ได้ดัง
<laughs> บ่ เออ เปิดตู้เปิดเพลง
แม่น
เดี๋ยวไปส่องๆเมืองสร้างก่อนซะนะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย สร้างเพิ่นเฮ็ดเวียก จะเฮ็ดทางไหนเด้ป้าโถ จวดจวด อืมโอ้ กระสอบ อืมสบายดีสร้าง
สบายดี
มาคนเดียวบ่
อ่าสามไปคุณ
โอ
สอง้
เอ้า
นายก็มานี่แหละ
คือว่าหยุดซะนะ
ฮะ
คือว่าหยุดทางนั้นหรือว่า
นึกไปแอมตัว อันนั้นเด้
โอ้ข้างในเหรอบ่
แม่น
อืม
ตอนบ่ายเขาก็มาพี่แหละ
อืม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 
เป็นสระเบิดแหละ
ไม้สุราก็บ่แล้ว
มีแต่สร้างแน่อยู่
สั่งเอหยุดบ่
แม่น
อ๋อเรามีเวียกไป
คุณไปเบิ่งเวียก
อืม
ที่ไปเบิ่งเวียกที่เห็นได้ยินเพิ่นเว้าเว้าอยู่
บ่ แต่สีแท้มันบ่อยากคิ้วเนาะจะว่าบ่
จังว่าเด้อ
หึหรือว่ามันคนละแบบบ่ แต่เก่าสีนี่ปู้คิ้วแท้ๆเด้
นี่ก็คิ้วอยู่นี่แหละ
บ่บ่บ่มัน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 คิ้วไปแบบหนึ่งหั้นนะ
เออ
อันนี้มันแบบบ่ธรรมดา มันเหม็นอับๆซื่อๆอันนี้ เจ้าก็บ่ใส่อันผ้าปิดปากเนาะเจ้าก็
ใส่มันฮ้อน
อืมฮ้อนเนาะบ่เคยใส่เนาะมนมัด
แม่น ใส่มันมัดกันอยู่ในโฮมบ่อยากใส่ดอก
อืม แล้วถูอีกรอบสอง <laughs>
ธรรมดาทาสีก่อนจะติดกะโหล
ธรรมดาบ่
แม่น
เนาะมันบ่ทันเด้
เออ
<laughs> มันมาเทื่อละขั้นตอน
แม่นนั่นแหละว่าว่าถามมันมีของกันน่ะเขาจะทาสีก่อนเพราะมันย่อยลง
แม่น บ่
มันบ่ยากเท่าไหร่
เออบ่ยากดอกเอาอันน่ะ
เอาแสกออกมันก็ออก มันเป็นหน้าเรียบ
น้ำมันบ่
แม่น
น้ำมันลูบเอา
บ่มันก็ได้นะมัน เอาแสกออกมันก็ออกเลย
บ่ ออกง่ายอยู่ดอกเนาะ
ง่ายเป็นหน้าหน้าเรียบเด้
อืม
กะโหลหน้าเรียบ
โอ้แบบว่าเราอยู่เรือนอยู่ซานเรายังบ่ได้ย้อมสีก็ทาแบบสำบายนี่ แต่เก่าโอ้ยทาสีนี่คิ้วจนปวดหัว
แม่นแหละ
อืมอันนี้มันบ่คิ้วอันนี้
มันก็ถือกินอยู่
อืม แต่มันบ่ได้แห้งเนาะ
แม่นมันแห้ง
ข้อยว่าเหม็นเหม็นอับๆคือคล้ายๆหมากไม้เน่าข้อยว่า
เออ
อืม
นั่น เป็นคือห่างไม้ห่างยังนี่
อาๆๆ
ห่างไม้แหละแต่ว่าเวลามันผมมือกินนะ
อืม
ถ้าสีบานมันบ่ได้
บ่
สีบานแบบใส่ดินเนอร์เด้
อืม ใครดอกมันลมเย็นอยู่มื้อนี้
แม่นแต่ใครจะมันล้มหมดเลยเมื่อวานนี่โว้บ่ล้มเลย
บ่ได้ร้อน อืม ลมคักอะดีมื้อนี้
นี่มันยังล้มหมดเลยใครแน่
เย็นสบาย ถ้ามันร้อนคือวานนี่โดดแย่เนาะ
โอ้วานนี่
คือย่อยคือหยัง
สองมือ มือน่ะก็แดดคือบ่แดดแต่ฮ้อนเอ้า มือก้อนน่ะครึ่งอยู่นะครึ่งแต่มันน่ะฮ้อน
ฝนตกอยู่บ่ทางบ้านเจ้าก็ได้
บ่ เรียน ไปปล่อย
อืม
ว่าโตว่าบ่ตกอะ
แต่ว่ามันมันบอกมันข่าวว่าสิบหกนี่พายุสิเข้ามาอีกทั้งฝนทั้งลมอืม
มาอีกแล้ว
สิวันที่สิบหกไปหาที่สิบเก้าว่ะ
โอ้
จักสิฮอดไสแล้วบ่จัก
โอ้ยามมันยามฤดูมัน
แม่นแหละ
ไป
บ่ข้อยว่าฝนดีได้ปีนี้นะ
แม่นนั่นแหละ
อืมปกติมันก็พู้นแหละ
มันหนาวก็หนาวดนเด้
เดือนห้าเข้าเดือนหกพู้นแหล้วฝนตกนี่
มันช่วงปกติช่วงเดือนมีนามันก็มีฝนอยู่แล้วช่วงมีนาเมืษานี่
อ ม
เป็นฝนยามร้อน
หมากไม้ก็เป็นดีได้ปีนี้ ม่วงหมากหยัง โตโตน่ะ ต้องได้ลำอีกบ่หรือว่าเราทาบัดเดียวแล้วยาเลย
เออเบิ่งก่อนมันทำสีมันเข้มแล้วก็เอาบ่ทาก็แล้ว
โอ
เพราะว่านี่บ่ได้ปนเด้มีเอาสีนั่นโลด
้ อืมอืม
มันทำมันเข้มแล้วก็อันนั้น
ถ้ามันจางก็ลำอีกแม่นบ่
ทาสีแดงเลยมีแต่เก็บตามขอบนี่แหละ
โอ้จั่งซั้น อันนี้แบบว่าห้องนะเนาะ
แม่นแต่เอาแปรงหน่อยมาเก็บตามตามแปรงเอาเขาบ่ถึงนี่
อืม
ตอนนี้มันก็ยังเข้มเลยนะ
อืม
ที่เราบ่ได้พ่นเนี่ย อาจจะล้ำอยู่ล้ำผสมน้ำล้ำบางๆ
เอา ลำอีกรอบ ยังบ่ได้พักผ่อนกินข้าวซ้ำเนาะ
แล้วห้องนี้ก่อน
อืม ถือว่ายังห้องเดียวนี่ตินี่
แม่
โอ้ ก็บ่นั่นก็ลำเพิ่มอีก ทางก็ทางเดียวเนาะ ทางนอกเด้เนาะ ตัวนี้ยังด้านในพี่น้องเอ้ย บ่คิวบ่หยัง หอมกุ้มๆโหเฮ้อทาสี เขาแล้วก็ดูดีอีกแบบหนึ่งพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อถ้าบ่มีสีก็อีกแบบหนึ่งเฮือนก็โอ้ย ต้องรอดเอ้ย กินหยังน่ะ
แตง
แปง แปงหรือแตง
แตง
หมากแตง น้ำเย็นบ่นี่ให้สร้างกินนี่ โอ้ ละลายไปเลย มีแต่ขี้อันนั่นน่ะ พุ่น ขี้อันน่ะตะตองออกนี่แมงไม้บ่ นี่ๆๆฝอยๆนี่ขาวๆนี่
มันมา
หึ ตักออกนะแม่แช่น้ำกินบ่ อันนี้ก็เผ็ดพออันนี้ บ่ อืมใส่เสื้องามแท้ ไปเสียงกีฬาอยู่ไสเด้ ฮะ อ่าชมเชยชมเชยแล้วว่ะ หยังขี้แห้ข่อยขาวอยู่เจ้าเว้าทุกที่
อย่าง
หึ
เนี่ย
เมียเฮ็ดหยัง โอ้ใครแน่มื้อนี้เนาะ อ่ะสิ ลมๆพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีดี อันนี้ฝาเพิ่นบ่นี่มันยังในกระสอบนี่น้องดอด
ฮะ
มันยังในกระสอบนี่
อ่ามัน
ฮะ
มัน
กูมาไปขาย
ยังบ่ฮู้ยังไม่ยา
เออ อือโดนโดนเข้าแล้วสี โอ้กับข้าวสร้างอ้า
ทนได้ สีทนได้บ่แม่นวล
ฮะ
มันสีทนได้
สีทนได้ อันก็สีทนได้แล้วอันนี้ ทางสร้างเราทาคนเดียวนะ อืม ห้องทางนี้มาก็เสร็จเรียบร้อยโอ้ ไวแฮงเนาะของเพิ่นก็ เพิ่นก็สิเอาแป้งน้อยเพิ่นว่า อ่าฮีไปตามขอบเนาะขอบขอบประตู อ่ะจะออกมางามส่ำใดพี่น้องเอ้ยเราลุ้นรอติดตามชมเนาะ เห็นหยังน่ะ เห็นหยัง ตกใจ มีวันอาทิตย์มัน อิ่มเรียบร้อยบ่ อืมเรียบร้อย
เอาเข้าตู้เลยได้
หึ
เขาเขากินเอาเข้าตู้เลยได้
ตู้เองตู้เย็น
ตู้เย็น
โอ้ เอาน้ำแข็งมีอยู่บ่ล่ะ
<laughs> มี
เจ้าคือบ่หั่น
ร้อยหนึ่ง ไปเลยจังหัน
บ่หั่นตากแห้งจักครึ่งหนึ่ง
ไปเลยจังหันมันเอาเขาเมียนก่อน
เออบ่ได้จังหั่น
โดย หลอดหมอ
ถ้าแดดบ่มีก็เนาะจังหั่นเนาะ
โดย
เออนี่แดดมีอยู่ <laughs> อี
หลอดเอาผ้าแพรมันในหาทางหัวเนี่ย
โอ้ โอ้พาแล้วแม่ล่ะมาหุงนะ
นั่นแหละว่าสิพาอยู่
ได้พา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  พี่สิแซ่บแต่ว่าเรื่องเฮอะอยู่ค่ะ
ตัวตัวนี้สุกก่อน
บ่
ตัวนี้มันสุกคากบตัวนี้มันเห้ลืองเหลืองหน่อยหนึ่ง
โอ มาเมื่อวานนี่คือยังเขียวอึมครึม
นั่นแหละว่ามันนี้พอ นั่น
เรื่องเออเฮอะเนาะ
เรื่องผมกันเลย
เรื่องพร้อมกันเลย
เรื่องพอกันบัดตัวนี้ปีก่อนนั่นนี่ปีก่อนมือหนึ่ง
อืมคือสีแดงแท้หมากนี่
นั่นแหละ หวานหวานได้
บ่
นี่ตัวบหวานซิมเอาได้ ตัวบหวานเจาะกินหน่อยหนึ่ง
อืม โอ้เห็นยังนะ ล้างถ้วยล้างจาน
ไป โอ้บ่
อู้เป็นอัดละเนาะ
จัดการเสานี่เด้
โอ้จังพอย่ามาละเป็นอัดละโลด
ลืมหกลืมแปนบัด
โอ้ หึ วายท้องข่อยบ่ดีสิกินสมมะแดงบ
หมูแดง่
หึ
บริสมบันได
เผ็ด
บริเพชรฉับ
อืม
อร่อยดี
อร่อยดีมีประโยชน์
เลย
อืม อืมจ้างเพิ่นมาสามคนเนาะไปพุ่นสองอยู่นี่หนึ่ง
เลย
มาในวันอาทิตย์อืมนางทวดส้มโอ
นี่อันนี้เห็ดยัง เป็นคนนายปาดบดแดงปาดปาดหง
เสียงโทรศัพท์ไหมตุ
ฮะ
โอ้ซับอะไรก็มา
เออเขาได้ยินได้เถื่อเลยโทรเสียงโทรศัพท์เจ้า
โจบ่ได้อ่านฟ้าฟ้าแล้ว
อิ่มเรียบร้อยมันนี่เนาะ
โดย
อืม ซีนหมูน่ะก็ตากย้อยแล้วก็ไว้ เฮ็ดให้สร้างเพิ่นกินไข่ดอกสร้างเพิ่นมาคนเดียว
โดย
เพิ่นกินหยังก็ง่ายอยู่
ได้สุกบดแดงกับอัน
อืม
หมู
อืม ชิ้นหมู
หมูกับสุกบดแดง
จนได้กับหมูก็บ่อยากกินเรื่อยแล้วก็ได้ อยากกินไปแบบของป่าของหยังไปซะ
เออเออ
<laughs>
ปาดมาหงชูไปนวลกินให้ไหมล่ะบัด
อ่าปาดปาดปาด
จะปัดเอง
อืมเอาพากันปาดเอาเอา
อย่าคลูกเละเด้อ
ใจเย็นๆใจเย็น
นี่นี่นี่ นี่เดี๋ยว เอามีดอันนี้
หน่วยใหญ่บ่เอาไว้ให้เขาของเขาว่า
ๆอืม อืมฮึ คือสิเอาบานบานทุ่ม บานเละตุ้มเป๊ะ อืมเป็นสีแดงเนาะ โอ้ในมันเอาไว้เด้อ
อะไร ได้จากในในมันอะไร
เออเอาไว้เฮ็ดพันธุ์มัน
ล้างไม่ได้หลังตก
มีดอะไร
เอาบวงมาให้ไม่นวลตัก
ไม่ตุ่มเด้
ผู้ผ่านเป็นงีมโลด ตักกินเลยบ่
ตักที่เลยเลย้
โอ เฮ็ดแบบนั้น
จะสบาย
อืม ตัวผู้ตัวแม่และตัวเม็ดลำน่ะจะเป็นตัวแม่
นั่นแหละ
เรา
ตัวผู้สีขาว
เอาเก่งให้ไม่นวลนางแล้วมันบัด
อ่ะกินกินกิน อ่ะพี่น้องเอ้ยเรารุ่นทางสร้างเพิ่นอีกรอบหนึ่งเนาะ อ่ะเพิ่นพักผ่อนกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย จังให้คลิปนี้ก็ทางสนองการแสดงขอจบคลิปก่อนเด้อเนาะ
เอานางตันไม่นวลบัด
อ่ะตันตัน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อพี่น้องเอ้ย